ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ lapper channel นะครับ รายการนี้ว่าสำหรับผู้ที่ดูดีนะครับ ใครไม่ดูดีไปจากกล้องนะครับ วันนี้ <coughs> เราก็จะมา สอนการลง skin Minecraft นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ โอเค อันดับแรกเข้าต้องโหลด Skin Stealer มาครับ เข้า Play Store ว่า Skin Stealer นะครับ แต่แบบอ้าวผิด เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอาจจะลัง Skin Stealer ครับ รอสักครู่ครับ โอเคครับ ผมพิมพ์ผิดนะครับ ก็ อาจจะช้าอยู่นะครับ แต่ก็ช่างโอเคโหลดเสร็จแล้วนี่ครับ ก็โหลดอันบนสุดนะครับ Skin Stealer for Minecraft นะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บ พอคุณติดตั้งเสร็จนะครับ คุณก็กดเปิดแอปเลยครับ Skin Stealer รอสักครู่ครับ ก็จะ รูปร่างหน้าตาแบบนี้ครับ ให้กดถ้าคุณรู้ชื่อของตัวละครใน Minecraft พวก skin นะครับ คุณก็พิมพ์ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าไม่รู้กด random ครับเพื่อสุ่มจะได้ตัวไหนที่เท่ๆนะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ <coughs> แต่ว่ามี skin นึงครับ <coughs> มันใช้ได้นะครับ หลายๆคนที่ดูอยู่คงบอกว่าไม่ได้หรอกแบบเนี้ยที่มัน skin มิกเอ็มชัดๆมันคงไม่ได้หรอก มันได้ครับ ก็ถ้าจะโหลดก็ ให้กด Apply Skin ลง block launcher ต้องมี block launcher ก่อนนะครับ เชน Block Launcher Pro มันจะถามว่าคุณจะ set skin ไหม แล้วก็กด Import ไปครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ เราขอลาเพียงนี้ครับ See you again next day เจอปืน